ขอนแก่น ยูไนเต็ดอ่าแฟนๆขอนแก่นมาเลยครับ ขอนแก่นนี่ วันนั้นผมดูข้อความใครไม่รู้บอกว่านำเสนอแต่ทีมใหญ่ๆนี่ผมว่าเขาไม่ดูคิดไซโค้งจริงนะผมว่าผมเป็นช่องเดียวที่ผมเสนอทุกทีมแบบเป็นหลักมากเลยในตลาดซื้อขายแล้วขอนแก่นเนี่ยเป็นทีมที่ผม มีการพูดคุยน่าจะเยอะผมคุยกับน้องมิกนะครับซึ่งน่าจะเป็นผู้จัดการทีมนะครับช่วยผู้จัดการทีมน่ารักนะครับก็ให้ข้อมูลกับเราดีมากในเรื่องของตลาดซื้อขายต่างๆเห็นไหมครับพอดูเป็นผังแบบนี้มันดูง่ายกว่า มันจะเห็นชัดเจนเลยว่าตำแหน่งหลักที่อยู่เนี่ย ใครและก็ที่เสริมเข้ามาเป็นใคร อ่าขอนแก่นนะครับเข้ามาแค่สามตัว เนี่ยเท่านี้เลยซึ่งตำแหน่งที่ได้มาผมว่าขอนแก่นเสริมถูกจุดครับ ถูกจุดเลย คือเสียโรเบโรคาบราวไปผมว่าจริงโรเบโรอ่ะเก็บได้แต่ปัญหาคือไม่ยิงไงพอไม่ยิงก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายผมว่านักเตะก็ก็ต้องเข้าใจตัวเองทางฝั่งของขอนแก่นเองเขาทีมเขาก็ต้องการประตูถูกไหมเพราะว่าฟอร์มมัน drop ไป เยอะมากอ่ะจากในช่วงฤดูกาลก่อนแต่อีฟสันเนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันแต่ในเมื่อ ทีมเขาตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ย ปัญหามันอยู่ที่ตัวสนับสนุนอีฟสันก็ต้องอยู่ต่อครับแล้วก็ไปหาตัวอื่นเข้ามา choice แรก ที่จะได้ กองกลางตัวรุกเนี่ยจริงๆมันมีหลายโจทย์เนาะแต่มันก็ยังมีผู้เล่นโควต้าอาเซียนอยู่เหมือนกันที่จะคอย support ตำแหน่งนี้ได้แต่พอลิดอร์โคเฮนมาเนี่ย ผมกำลังชั่งใจว่ามันจะเป็นสี่ สามสี่หนึ่งสองแบบนี้หรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็น อาจจะเป็น สามสี่สามนะครับทีมก็ยืนได้เนาะแต่ลิดอร์โคเฮนเนี่ย ด้วยสไตล์เขาเนี่ยมันเหมาะกับเป็นพวกตัว ริมเส้นนะมากกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พวกปีกความเร็วสูงแต่เขาเป็นเชิงเทคนิคเล่นหนึ่งต่อหนึ่งดีนะครับแล้วสไตล์บอลแบบนี้ตอบโจทย์ลิดอร์โคเฮนแน่ถ้าเราเห็นภาพจำตอนสมัยเขาเล่นกับหนองบัวตอนยุคโค้ชวางแล้วก็เจ็บในเกมแรกอ่ะจริงๆเกมนั้นเจอกับทางนครราชสีมาเนี่ยก่อนที่เขาจะเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ยนะครับ โอ้พิวมากแล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งถ้าให้พื้นที่เขาเล่นแบบอิสระเนี่ย ตอบโจทย์และผมคิดว่าน่าจะ เป็นการ เอามาแล้วคุ้มค่าในตลาดรอบนี้สำหรับทางขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับส่วนกองหน้านี่ คือแหมจะบอกว่ามาตามเทรนด์ฟุตบอลโลกหรือเปล่าเขาว่าเป็นลูกครึ่งสเปนโมร็อกโกใช่ไหมแต่ว่าดีกรีนี่ มันไล่เรียงกันไปก็ไม่รู้ว่าจะจะมาปรับตัวได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าขอนแก่นเองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่ต้องการกองหน้าที่ import มาจากต่างประเทศนะครับเขาพยายามหาตัวในประเทศอ่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นเลงเดนิสมูริโลเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายมูริโลก็ยังอยู่ในแผนของชลบุรี ก็เลยกลายเป็นว่าเกือบจะไปจบกับเปาโลคอราโด จริงๆโปรไฟล์มันถูกส่งเสนอไปหมดแหละนักเตะเยอะแยะหมดอ่ะเฮนรี่อานิเยเอริกโจฮันน่าก็เคยไปอยู่ในมือของทางขอนแก่นยูไนเต็ดเหมือนกันโปรไฟล์นักเตะ แต่ทำยังไงล่ะ ถ้านักเตะเขาไม่ได้อยากย้ายจากสโมสรต้นสังกัดขอนแก่นก็เอามาไม่ได้รวมถึงเรื่องของเงินเดือนขอนแก่นก็มีงบประมาณจำกัดในการจ่ายต่างชาติอยู่แล้วนะครับ ไปลงล็อกอย่างนี้เนี่ย การได้ที่ดอโคเฮนมาผมว่าคุ้มนั่นคือหนึ่ง ส่วนทางเอสเซจารีเนี่ยน่าจะต้องลุ้นต้องลุ้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าโคเฮนเชื่อมอิฟซันได้ ไม่ยากจนเกินไปที่อย่างน้อยผมว่ากลับมายิงอะ กลับมายิงอาจจะไม่เยอะเท่ากับฤดูกาลที่แล้วหรอก แต่ว่าน่าจะทำให้บอลแดนบนของขอนแก่นมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนโค้ชบอสเนี่ยสไตล์ฟุตบอลของเขาผมว่าเขาคุ้นเคยกับเด็กอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของวิธีการหรือว่าการพูดคุยกันหรือการปรับแต่งแก้หน้างานอะไรเงี้ย สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือตัวบนคู่อิฟซันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ายูเซฟเอเซจารีดีนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ ช่วยให้ขอนแก่นเนี่ย ฟื้นกลับมา ได้มากกว่านี้เพราะจริงๆตอนช่วงปลายๆมันเกือบดีแล้วนะครับตอนที่โค้ชเบสมาทำถึงแม้มันจะไม่ชนะแต่ก็แพ้ยากเหมือนกันก็ได้แต้มมาทุกๆเกมนะครับ แต่พอเปลี่ยนแปลงกันแบบนี้ปุ๊บแผนในการทำงานของขอนแก่นยูไนเต็ดเปลี่ยนพอสมควรนะเพราะว่า ทางโค้ชเบสเนี่ย ก็ตั้งใจจะเปลี่ยนประมาณ สองสาม ตำแหน่งแต่พอเปลี่ยนมือจากโค้ชเบสตัดสินใจลาออกมาเป็นโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้เนี่ยเขาก็ต้องพยายามใช้ทรัพยากรที่เขามีแล้วก็เติมผู้เล่นเท่าที่จำเป็นกับงบประมาณที่มี ไม่เหมือนเดิมครับขอนแก่นในฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วแฟนบอลเชียร์ก็ ผมว่าถ้าไปดูบ่อยที่ขอนแก่นคงจะเข้าใจทีมอะว่ามันต้องอยู่ลักษณะแบบไหนเนาะ ก็เอาใจช่วยนะครับขอให้กลับมาเล่นสนุกเหมือนฤดูกาลที่แล้วพอนั่นแหละคือสิ่งที่น่าพอใจสำหรับขอนแก่นถ้ากลับมาเล่นสนุกรับแน่นสวนดีเอาเป็นว่าใครไปเยือนขอนแก่นในบ้านกลับมามีเสน่ห์ขอนแก่นก็จะมีแต้มแล้วก็จะมีโอกาสรอดแต่ด้วยการเสริมแบบนี้นะครับคือเดี๋ยวเราไล่เรียงไปทีละทีเราจะเห็นเลยว่าทีมในกลุ่มเรดโซนเสริมหนักจริงๆและขอนแก่นเป็นหนึ่งทีมที่เสริมเบาไปหน่อยนะครับในมุมผมแต่เข้าใจครับเข้าใจส, สภาพการเงินของทีมงบประมาณที่มีนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เหลือ อ่าอย่างประตูนะครับได้เฉลิมพัฒน์เฉลิมพัฒน์ขออภัยเฉลิมพัฒน์ก็ นะครับมาจากอัศวินก่อขวาง คือ ตำแหน่งที่เสริมประตูเนี่ยตัวหลักไม่ใช่เฉลิมพัฒน์อยู่แล้วแหละ แต่อันนี้เราเป็นตัวหลักที่ย้ายเข้ามาก็ใส่ให้ดูว่าเขาเสริมอะไหล่เข้ามาในทีมเพราะว่าเสีย ยศพลเทียงดานะครับ ผมว่าแกนหลังไม่ขี้เหร่ นะครับธินกรโจชัวกรแมนโจฮันโซนะครับไม่ขี้เหร่ วิงสองข้างนะครับภานุพงษ์หานสุริพลากรวอกลางก็อยู่ในทีมชุดหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็แน่นนะนฤพลก็เก๋าปานเดชาก็เล่นได้ตามจ็อบอยู่แล้ว เอาเป็นว่าอีกหนึ่งโจทย์คืออย่าไปโดนแบนเยอะอย่าไปพลาดเหมือนในช่วงเล็กแรกนะครับเล่นละเอียดหน่อยโดยเฉพาะการเล่นนอกบ้านคือผมว่าในบ้านนะเขามีเสน่ห์เขาอยู่แล้วเพราะว่าแฟนบอลเขาแข็งแรงแล้วก็ช่วยให้เกมมันดู ดูมีแบบ อารมณ์ร่วมตลอดเวลาเอาเป็นว่าน่าเชียร์น่าเชียร์ครับถ้าในบ้านดี ขอนแก่นก็จะรอดนะครับจะรอดแต่ถ้าเกิดในบ้านไม่ดีเหนื่อยเพราะว่าจากการเสริม ต้องยอมรับว่าเป็นการเสริมที่ไม่ได้ดุดันเลยในช่วงเลกสองสำหรับกลุ่มที่จะต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับ